เชื่อมต่อ อี เอส พี สามสิบสอง กับ Node-RED ให้ติดต่อกัน และส่งค่าหากันไปมาทำยังไง ไปดูกันครับ
อี เอส พี สามสิบสอง เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์ขนาดเล็ก แต่มีความสามารถสูงที่รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi และ Bluetooth ในตัว ทำให้เหมาะกับงาน IoT ระบบอัตโนมัติ และอุปกรณ์อัจฉริยะต่างๆ โดยสามารถควบคุมเซ็นเซอร์หรืออุปกรณ์ไฟฟ้า และส่งข้อมูลขึ้น Cloud ได้อย่างง่ายดาย
โดยการเชื่อมต่อในครั้งนี้เราจะใช้ผู้ให้บริการ MQTT Broker เป็น Primus Cloud นะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์ IoT ได้อย่างง่ายดายและปลอดภัยครับ และรองรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์จำนวนมากเหมาะสำหรับงาน Smart Home และอุตสาหกรรมครับ
เดี๋ยวเราจะล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนครับ เรียกไปยังหน้าของ MQTT Broker ของเราเลยนะครับ เราจะเอาข้อมูลใน device นี้นะครับ ไปใส่ในตัวของตัวโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี เพื่อเขียนโค้ดเชื่อมต่อกับ Node-RED กันนะครับ
ในตัวของ Library ก็จะติดตั้งใช้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประกาศขา pin ของไฟแล้วก็ปุ่มกดครับ ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เข้ากับ อี เอส พี สามสิบสอง ของเรานะครับ ต่อมาก็ให้มาเชื่อมต่อกับ MQTT ในส่วนนี้เราจะนำเอาข้อมูลมาจาก Primus Cloud ที่เราเข้าสู่ระบบไว้เมื่อสักครู่นะครับ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ตรง Device ให้เรามองหาปุ่ม Info นะครับ ปุ่มนี้ก็จะแสดงข้อมูลที่จำเป็นในการเชื่อมต่อนะครับ
เราจะใส่แค่ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็คัดลอก username กับ password มาใส่ให้ถูกต้องนะครับ
Topic ที่เราจะส่งค่าไป Node-RED เราจะใช้ device คนละตัวกับที่รับค่าเข้ามานะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ข้อมูลเกิดการชนกัน
เริ่มจากตัวแปรสำคัญก่อนนะครับ เราสร้าง Wi-Fi Client สำหรับเชื่อมอินเทอร์เน็ต และห่อด้วย PubSub Client เพื่อใช้โปรโตคอล MQTT ครับ จากนั้นมี flag ACK receive เอาไว้บอกว่าพร้อมส่งรอบใหม่หรือยัง โดยค่าเริ่มต้นเป็น true หมายความว่าหลังจากบอร์ดบูตเสร็จ ครั้งแรกก็กดปุ่มเพื่อส่งได้เลยครับ อีกตัวคือ last button state ที่เอาไว้เก็บสถานะปุ่มครั้งก่อน เพราะเราตั้งปุ่มเป็น input pull up ดังนั้นปุ่มไม่กดจะเป็น high แต่พอกดจริงๆ ค่าจะตกลงเป็น low ครับ ฟังก์ชันแรกคือ Setup Wi-Fi มีหน้าที่พา อี เอส พี สามสิบสอง เข้าสู่เครือข่ายครับ โดยเริ่มจาก Wi-Fi Begin แล้ววนรอจนต่อสำเร็จ จากนั้นพิมพ์ ไอ พี ออก Serial ให้เราดูได้ทันทีว่าเข้าเน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดไปคือหัวใจฝั่งรับข้อมูลฟังก์ชัน callback ครับ ฟังก์ชันนี้จะถูกเรียกอัตโนมัติ เมื่อมีข้อความ M Q T T เข้ามาตาม topic ที่เราสมัครไว้ ตัวโค้ดจะรวม payload เป็น string แล้วใช้ Arduino JSON แปลง แปลงเป็น JSON ครับ หลังจากนั้นก็ตั้งค่า A C K receive เท่ากับ true เพื่อบอกว่าโอเค ได้คำตอบจาก Node-RED แล้ว พร้อมส่งรอบถัดไปครับ ส่วนฟังก์ชัน reconnect จะเป็น routine ดูแลการเชื่อม M Q T T ครับ
ตรงนี้นะครับ จะให้ใส่ตัว Client I D นะครับ
ก็ไปเอามาจาก Client I D ใน Primus Cloud นะครับ
ใน Setup เราเริ่ม Serial ที่ หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ จากนั้นตั้งโหมดขาให้ L E D เป็น Output และปุ่มเป็น Input Pull Up จากนั้นเรียก Setup Wi-Fi เพื่อเข้า Wi-Fi แล้วบอก M Q T T ว่าจะคุยกับเซิร์ฟเวอร์ไหนด้วย client.setServer ครับ แล้วก็ผูก client.setCallback ให้พร้อมรับข้อความ สุดท้ายเรียก reconnect เพื่อเชื่อม M Q T T ครั้งแรกครับ มาดู loop กันต่อครับ ซึ่งจะวิ่งตลอดเวลา ขั้นแรกถ้ายังไม่ต่อ M Q T T ก็จะเรียก reconnect ให้ติดก่อนครับ เสร็จแล้วเรียก client.loop เพื่อให้ library จัดการ keep alive และดึงข้อความที่เข้าคิวมาเรียก callback อัตโนมัติครับ จากนั้นเราอ่านสถานะปุ่มด้วย digital read button pin และตรวจสอบขอบการกด คือดูเหตุการณ์จาก high เป็น low เท่านั้น ถึงนับว่าเป็นการกดจริง ๆ ครับ พร้อมกันนี้ก็ต้องเช็คด้วยว่า A C K receive เป็น true เพื่อกันไม่ให้กดรัวๆ ตอนที่เรายังไม่ได้รับคำตอบจาก Node-RED ครับ เมื่อเงื่อนไขผ่าน เราจะตั้ง A C K receive เท่ากับ false เพื่อบอกว่าตอนนี้กำลังรอการตอบกลับอยู่ครับ จากนั้นสร้าง JSON เองหนึ่งก้อน โดยสุ่มเลขหนึ่งถึงร้อย เก็บใน field value แล้วใช้ serialize JSON แปลงลง buffer จากนั้นก็ client.publish topic publish ส่งออกไปยัง Node-RED ครับ พร้อมทั้งพิมพ์ใน serial ว่าเราส่งค่าอะไรออกไป สุดท้ายอัปเดต last button state ให้เป็นค่าล่าสุดเพื่อใช้เทียบรอบหน้าครับ อี เอส พี สามสิบสอง รับข้อมูลใน callback หนึ่ง
ถ้า value เท่ากับ
ก็เปิดไฟ L E D ถ้าไม่ใช่ก็ปิดไฟ และสุดท้ายก็ตั้งค่า A C K receive กลับเป็น true เพื่ออนุญาตให้กดส่งรอบต่อไปครับ
ต่อมานะครับ เปิด Command Prompt ครับ เพื่อเรียกใช้ตัว Node-RED นะครับ พิมพ์ใน Command Prompt ว่า node ขีด red นะครับ แล้วกด Enter รอสักครู่ให้ Node-RED แสดงเซิร์ฟเวอร์ แล้วเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ที่แสดงมานะครับ
เปิด Node-RED แล้วนะครับ เข้ามาเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ของตัว MQTT นะครับ ข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ก็จะนำมาจาก Info ของ Primus Cloud ครับ ตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์ครับ คัดลอกตัวเซิร์ฟเวอร์มาใส่ครับ Client ไอ ดี ก็เอาคนละตัวกันกับ อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ Security ก็คัดลอก Username กับ Password มาใส่นะครับ กรอกข้อมูลเสร็จแล้วกด Add ครับ ตัว Topic ให้มาดูตรง Device นะครับ ว่าตัวรับกับตัวส่งใน อี เอส พี สามสิบสอง ตรงกันไหม ถ้าตัวรับกับตัวส่งไม่เหมือนกัน ก็จะติดต่อกันไม่ได้นะครับ พอครบหมดแล้วก็กด Done เลยนะครับ
โค้ดนี้ทำหน้าที่ตรวจสอบว่า msg.payload เป็น Object และมี key value อยู่หรือไม่ หากมีจะดึงค่าของ value ที่เป็นตัวเลขมาเก็บใน msg.payload เพื่อส่งต่อ แต่ถ้าไม่มีจะกำหนดให้ msg.payload เป็น null พร้อมแสดงคำเตือนใน Node-RED ครับ
ฟังก์ชันนี้นะครับจะส่งค่าตัวเลขไปยังกราฟที่นำมาแสดงบนแดชบอร์ดนะครับ คลิกเข้าไปที่แดชบอร์ดครับ ผมจะทำการสร้างกลุ่มแดชบอร์ดใหม่ โดยจะให้ชื่อว่า อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ในกลุ่มนี้ก็จะสร้างแท็บขึ้นมาใหม่ชื่อว่า อี เอส พี สามสิบสอง Test นะครับ ใส่ชื่อเสร็จแล้วกด Add เลยครับ กลับมาที่ตัวแดชบอร์ดเลือกกลุ่มที่เราสร้างแล้วกด Done เลยครับ แดชบอร์ดตัวอื่นๆ เราแค่เลือกกลุ่มที่เราสร้างขึ้นมาเลยนะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ เมื่อเราได้ค่าตัวเลขที่ส่งมาจาก อี เอส พี สามสิบสอง แล้ว เราจะกำหนดตัวเลขที่ได้ถ้าถึงเกณฑ์ที่กำหนดไว้ Node-RED จะส่งค่าที่กำหนดไปยัง อี เอส พี สามสิบสอง เพื่อสั่งเปิดปิดไฟ แอล อี ดี โดยจะส่งผ่านตัว MQTT out ให้ส่งไปยัง อี เอส พี สามสิบสอง
ตัว MQTT out นะครับ ก็ใช้เซิร์ฟเวอร์เดียวกันกับ MQTT in แต่เราจะแก้ไขแค่ตรงตัว topic แก้ไขตัว topic ให้ตรงกับตัว อี เอส พี สามสิบสอง เพราะจะส่งข้อมูลตัวส่งกับตัวรับต้องมี topic เหมือนกัน เสร็จแล้วกด done เลยนะครับ
ทำการใส่เรียบร้อยแล้ว กด Deploy เลยครับ
ต่อมานะครับจะมาอัปโหลดโค้ดใน Arduino ไอ ดี อี เพื่อทดสอบการเชื่อมต่อและการทำงานระหว่างโหนดนะครับ เราจะมาเปิดแดชบอร์ดเพื่อดูนะครับว่ารับค่าได้ไหม เมื่อโค้ดอัปโหลดเสร็จแล้ว ผมจะกดปุ่มให้บอร์ดส่งค่าไปยัง Node-RED นะครับ และ Node-RED ก็จะส่งค่ากลับมาทำให้หลอดไฟ แอล อี ดี ปิดและเปิดครับ
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมการทำงานของโค้ดครับ ตั้งแต่การต่อ Wi-Fi การคุยกับ MQTT การส่งข้อความเมื่อกดปุ่ม รับคำตอบจาก Node-RED แล้วสั่ง แอล อี ดี พร้อมทั้งกลไกยืนยันผลตอบกลับ เพื่อให้การสื่อสารระหว่าง อี เอส พี สามสิบสอง และ Node-RED มีความน่าเชื่อถือและสอดคล้องกันครับ